รวยก่อนอายุ สี่สิบ คู่มือชั้นยอดสู่ความร่ำรวย โดย Paz ltzhaki Weinberger EP เจ็ด Chapter เจ็ด ทรัพยากรการดำรงชีพ บนเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง คุณคงจำได้แน่ๆ ว่าในช่วงต้นของหนังสือเล่มนี้ ผมได้ตั้งข้อสงสัยว่าคนเราจะสามารถสร้างความร่ำรวย ผ่านการทำงานหนักได้หรือไม่ ในบทนี้ผมจะอธิบายประเด็นที่ผมพูดถึงให้กระจ่างชัดกว่าเดิม ลองพิจารณาดู โอกาสในการก้าวไปสู่ความสำเร็จของตัวคุณจะลดลงอย่างมาก หากคุณเอาแต่พึ่งพาการทำงานประจำเพียงอย่างเดียว ผมไม่ได้พูดถึงให้คุณหลีกเลี่ยงการทำงานนะ วิธีการก็คือ มีความเป็นไปได้สูงว่า คุณจำเป็นต้องทำงานอย่างหนัก ในขณะเดียวกัน ก็จะต้องลงทุนในธุรกิจภายนอกต่างๆจำนวนมาก รวมถึงสร้างทรัพย์สินที่จะนำมาใช้ในการขับเคลื่อนตัวเองในภายหลัง โดยคุณจะต้องลงมือทำสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน นานหลายต่อหลายปี จนกระทั่งคุณมีทรัพย์สินเพียงพอ และสามารถเลิกทำงานทั่วไปได้ คนส่วนใหญ่อาจจะบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังอธิบายอยู่ในตอนนี้ และตลอดหนังสือเล่มนี้ เป็นสิ่งที่มากเกินไป และยากเกินไป ซึ่งอาจจะยากกว่าการทำงานหนักเป็นอย่างมากด้วยซ้ำ ตัวอย่างที่จะนำมาใช้อธิบายประเด็นนี้ก็คือ บุคคลที่มีพรสวรรค์ ซึ่งมีอายุ ยี่สิบห้า ปี เท่ากันจำนวนสองคน มีความสามารถในสาขาอาชีพของตัวเองเป็นอย่างสูง และมีรายได้ที่ดีมากๆ ทั้งนี้เพื่อที่จะอธิบายข้อโต้แย้งนี้ และทำให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วย กับวิธีการของผมเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ผมอยากจะให้เราจินตนาการว่า ทั้งสองคนสามารถลงหลักปักฐานในงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี และอย่างมั่นคง พวกเขาจะไม่มีทางถูกไล่ออก และจะไม่มีทางว่างงานในทุกๆช่วงของอาชีพการงานของตัวเอง บุคคลที่หนึ่ง หาเลี้ยงชีพตัวเองผ่านการทำงานหนัก ในแต่ละวันเขาจะเดินทางมาทำงานที่ออฟฟิศ กลับบ้านในตอนค่ำ และหาเลี้ยงตัวเองด้วยความลำบากตรากตรำทุกวัน เราทราบอยู่แล้วว่า แม้เขาจะมีความก้าวหน้าในองค์กรที่เขาทำงานเป็นอย่างสูง แต่โอกาสที่เขาจะสามารถสร้างความร่ำรวยด้วยวิธีการนี้ได้กลับมีน้อยมากๆ สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว แต่อย่างที่ผมพูดเอาไว้ว่า มีผู้ถูกรางวัลลอตเตอรี่มากกว่าพนักงานที่ร่ำรวยเสียอีก นอกจากนี้หลายๆอาชีพก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งได้เลยด้วยซ้ำ เพดานที่มองไม่เห็นและบรรทัดฐานทางสังคม มีแนวโน้มที่จะฉุดรั้งให้เราปักหลักอยู่ในชนชั้นกลางอย่างสะดวกสบาย แต่อย่างไรก็ตาม คนเราเมื่อรู้สึกเหนื่อยก็จะต้องพัก บางครั้งเขาก็เลี้ยงดูและใช้เงินจับจ่ายให้กับตัวเอง และภรรยาของตัวเองตามความต้องการของเขา ซึ่งรวมถึงการซื้อเครื่องเพชรพลอย หรือการไปเที่ยวต่างประเทศ บางครั้งเขาอาจจะถึงขั้นคลั่งจนซื้อบ้านที่เขาไม่มีเงินจ่ายด้วยการกู้สินเชื่อครั้งใหญ่หรือซื้อรถราคาแพงคันใหม่ แน่นอนว่าไม่ใช่รถหรู คุณอาจจะรู้จักผู้คนมากมาย ที่มีวิธีการดำเนินชีวิตแบบนี้เป๊ะๆ ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศตะวันตกก็เป็นแบบนี้เช่นกัน ผู้คนที่มีเงินมากพอที่จะซื้อบ้านในราคาปานกลาง ซื้อรถในราคาปานกลาง เสพสุขตามอำเภอใจเล็กๆน้อยๆในแต่ละปี และโดยทั่วไปแล้วก็มีชีวิตที่ค่อนข้างดีตามในสังคมนิยาม บางคนอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าวิถีชีวิตแบบชนชั้นกลาง หรือ อเมริกันดรีม แต่ขอให้จำไว้ว่าคนส่วนมากก็ใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ก็มีความฝันที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไป คนจำนวนมากไม่มีความสุข รู้สึกผิดหวัง และขมขื่น ซึ่งนี่อาจจะทำให้คุณสงสัยว่าบางทีชีวิตที่เราถูกกดดันจากสังคมอยู่ตลอด อาจจะไม่ใช่ความฝันเสียทีเดียวก็ได้ ส่วนบุคคลที่สอง เขาก็เหมือนกับบุคคลที่หนึ่งข้างต้นนี่แหละ เขาหาเลี้ยงชีพด้วยการทำงานอย่างหนัก และมีอาชีพที่เหมือนกัน ทั้งสองคนมีรายได้เท่ากันเป๊ะๆ แต่ทว่าชายคนที่สองไม่ได้เดินทางกลับบ้านโดยทันที หลังจากที่ทำงานในแต่ละวันเสร็จ ในทางกลับกัน เขาจะอุทิศเวลาและแรงกายแรงใจของเขา อะไรก็ตามที่หลงเหลืออยู่ ให้กับการทำกิจการอื่นๆ บางทีก็อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือสิทธิบัตร การลงทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือด้านใดๆก็ตามที่เขาเลือก ซึ่งสามารถสร้างทรัพย์สินและรายได้ให้กับเขาได้ เมื่อใดก็ตามที่เขามีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆ เขาจะไม่นั่งเฉยๆบนโซฟา และดูทีวีไปพร้อมๆกับจิบเบียร์ แต่เขากลับจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง หรืออย่างน้อยก็ครุ่นคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องทำ เพื่อที่จะส่งเสริมกิจการส่วนตัวของเขาเพิ่มเติม เขามักจะมองหาโอกาสอยู่เสมอ เขาจะไม่นำเงินพิเศษที่เขาได้รับในช่วงปีแรกๆ ไปใช้ในการเสพสุข เขาเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศไม่บ่อย อาศัยอยู่ในบ้านที่มีราคาถูกกว่า ขับรถที่ธรรมดาและเก่ากว่า ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยอย่างเหมาะสม และผลักดันกองทุนอันไม่มีข้อผูกมัด ที่เขามีอยู่ไปสู่ความสำเร็จ บางคนอาจจะชอบไลฟ์สไตล์ของคนแรกมากกว่า แน่นอนชีวิตของเขามีความผ่อนคลายมากกว่า มีความกังวลน้อยกว่า และเป็นชีวิตที่มีความอิสระมากกว่าในระยะแรก ซึ่งนี่จะเป็นวิถีชีวิตที่ล่อใจ และน่ายินดีมากกว่า หากคุณยังหนุ่มยังสาวอยู่ แน่นอนว่านี่เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็ยังคงเป็นตัวเลือก ซึ่งมีจิตสำนึกที่จะไม่ไล่ล่าความสำเร็จทางการเงิน และถ้านี่เป็นตัวเลือกของคุณจริงๆ แล้วคุณจะซื้อหนังสือเล่มนี้มาทำไมกันล่ะ?
ยิ่งคุณมีอายุมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นว่า ชีวิตไม่ได้มีเพียงแค่ขาวกับดำ แต่มันมีด้านเทาๆด้วยเช่นกัน ผู้คนอาจจะเลือกเส้นทางสายกลาง ระหว่างทั้งสองทางเลือกที่ผมกล่าวไปก็ได้ เส้นทางสายกลางนี้ใช้ความเสี่ยงและความพยายามที่น้อยกว่า ดังนั้นจึงส่งผลให้เกิดความสำเร็จได้น้อยกว่าแน่นอน แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้มากกว่าทางเลือกที่คนทั่วไปใช้ ในช่วงท้ายของหนังสือเล่มนี้ ผมจะพิสูจน์ให้คุณดูว่าเงินจำนวน สามร้อย ดอลลาร์ที่คนวัย ยี่สิบ ปีเก็บออมเอาไว้ จะสามารถงอกเงยขึ้นเป็น หก เท่า เมื่อเขาหรือเธอเกษียณอายุ แม้จะมีการลงทุนแบบระมัดระวังมากๆก็ตาม เราสามารถอธิบายความแตกต่างอันใหญ่หลวงระหว่างสภาวะทางการเงินที่ผู้คนแต่ละคนมีได้ โดยการใช้ข้อมูลนี้เพียงอย่างเดียว ผมจะขอพาเราย้อนกลับไปพูดถึงบุคคลที่หนึ่ง และระบายสีให้เขาเป็นสีเทา โดยการเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาเพียงเล็กน้อย เราจะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเพียงแค่สองจุดเท่านั้น นั่นคือเขาจะใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อของ หรือทำกิจกรรมที่หรูหราน้อยลง การซื้อเพชรพลอย หรือการท่องเที่ยวต่างประเทศ ผมไม่ได้บอกเขาให้เลี่ยงซื้อของ หรือทำกิจกรรมเหล่านั้นไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ แต่ผมแค่ขอให้เขาซื้อเพชรพลอยที่มีราคาถูกลง และซื้อให้น้อยลง รวมถึงไปเที่ยวต่างประเทศให้น้อยลง และไปเที่ยวในประเทศที่ใช้จ่ายเงินน้อยลง สมมุติว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเหล่านี้ สามารถช่วยให้เขาประหยัดเงินได้ สามร้อย ดอลลาร์ นอกจากนั้นเขาจะต้องซื้อหรือเช่า ซึ่งไม่สำคัญในบริบทนี้ บ้านที่มีราคาถูกลง และคับแคบกว่าเดิม และจะต้องซื้อรถรุ่นที่ถูกลง และประหยัดมากขึ้น ซึ่งบางทีนี่จะทำให้เขาสามารถประหยัดเงินได้มากขึ้น สี่ร้อย ดอลลาร์ ต่อเดือน ตอนนี้เขาจะสามารถเก็บออมเงินได้รวม เจ็ดร้อย ดอลลาร์ บุคคลคนนี้ยังคงสามารถนั่งผ่อนคลายอยู่บนโซฟา ไปพร้อมๆกับการดูทีวี และจิบเบียร์ได้ เขายังคงใช้เวลาร่วมกับครอบครัวของเขา แทนที่จะสร้างปัญหาให้กับตัวเอง โดยการทำธุรกิจหรือทำงานที่สองเพิ่ม เขายังคงไปเที่ยวต่างประเทศ และใช้จ่ายเงินซื้อเพชรพลอยให้กับภรรยาของเขาได้ แต่อยู่ที่ระดับที่สมเหตุสมผล แน่นอนว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายเช่นกัน ปัจจุบันเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสบายเหมือนตัวเขาในตอนแรก แต่เขาสามารถออมเงินได้ถึงเดือนละ เจ็ดร้อย ดอลลาร์ ซึ่งจริงๆในระยะยาวมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หก เท่า กล่าวคือเขาสามารถออมเงินในอนาคตได้ถึงเดือนละ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ซึ่งเป็นปีละ ห้าหมื่น ดอลลาร์ สมมุติว่าเขาใช้ชีวิตในแนวทางนี้นับตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ไปจนถึง สี่สิบ ปี รวมเป็น ยี่สิบ ปี เงินออมของเขา ก็จะมีมูลค่ารวมถึง หนึ่งล้านดอลลาร์ อันหนึ่งในประเด็นนี้ เราอาจจะเคยถูกคำโกหกหลอกลวงที่กระจายอยู่เต็มสื่อทำให้เราเข้าใจผิดมาแล้ว ดังเช่นคำกล่าวที่ว่าไม่มีแผนการออมเงินใด ที่จะช่วยสร้างกำไรได้อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา โดยผมจะอธิบายในภายหลังว่า แผนการดังเช่น พอร์ตดัชนีหุ้น ซึ่งเป็นไปตามตลาดหุ้นในเทลอาวิฟหนึ่งร้อย หรือใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่การซื้ออสังหาริมทรัพย์ในช่วงเวลาหลายปีนั้น ล้วนเป็นวิธีการสร้างผลกำไรที่มั่นคง ซึ่งอาจพิสูจน์ได้ นี่เป็นเหตุผลที่เราจะคาดหวังว่านักลงทุนจะสามารถทวีคูณเงินออมของเขาหรือเธอเป็นหกเท่าได้ในระยะยาว โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ความรู้ที่พิเศษใดๆ ข้อเท็จจริงข้อนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ค่อนข้างยากสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่คนที่ร่ำรวยจะเข้าใจมันได้เป็นอย่างดี พวกเขาไม่ใช่คนที่ขับรถที่มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย หรือมีราคาแพงกว่า พวกเขาไม่ได้มีบ้านที่มีความกว้างมากขึ้นพิเศษ สิบถึงสิบสอง ตารางเมตร อย่างไม่จำเป็น และไม่ได้ซื้อเสื้อผ้า ซึ่งถูกโยนลงถังขยะไปตั้งนานแล้ว หรือเพชรพลอย ซึ่งมีมูลค่าน้อยลงนับตั้งแต่วันที่ซื้อที่ไม่จำเป็นสำหรับพวกเขา นอกจากนี้ พวกเขาก็ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่าเล็กน้อยบ่อยๆ เพราะท้ายที่สุดแล้ว กิจกรรมเหล่านี้จะทำให้เขาต้องเสียเงินมากถึง หนึ่งล้านดอลลาร์โดยเปล่าประโยชน์ ปัจจุบัน บุคคลสีเทา ซึ่งเลือกเดินทางสายกลาง และประหยัดเงินในการใช้จ่ายกับสิ่งฟุ่มเฟือยนั้น สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ทุกเดือน ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นเวลานานหลายปี เขาสามารถซื้อรถมาใช้ขับขี่อย่างไม่ซ้ำรุ่นกันในทุกๆเจ็ดวันได้ รวมถึงยังสามารถช่วยลูกๆ ซื้อบ้าน และแม้แต่ซื้อเพชรพลอย ให้กับภรรยาของเขาเพิ่มจนเธอระยิบระยับ เป็นต้นคริสต์มาสได้ โดยที่เขาเองก็ยังคงมีเงินเก็บพิเศษอยู่ ทั้งหมดนี้เกิดจากการลดมาตรฐานการใช้จ่ายในการใช้ชีวิตลงเล็กน้อย ในช่วงระหว่างที่เขายังมีอายุน้อยอยู่ บุคคลที่หนึ่งในตอนแรก และบุคคลสีเทาที่เดินทางสายกลาง อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง แต่บุคคลสีเทาอาศัยอยู่ในบ้านที่เล็กกว่า ทั้งสองคนมีรถยนต์ขับ แต่บุคคลสีเทาขับรถที่มีราคาถูกกว่าเล็กน้อย ทั้งสองคนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ แต่บุคคลสีเทาไปเที่ยวน้อยครั้งกว่าเพียงเล็กน้อย และเดินทางไปยังสถานที่ที่ใกล้กว่า และมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ในท้ายที่สุดการลงทุนในครั้งนี้ ก็ได้ออกดอกออกผลเมื่อตอนที่เขาอายุ สี่สิบ ปี และชายคนนี้ก็สามารถชดเชยความสุขให้กับตัวเองได้ โดยการใช้ชีวิตที่เพลิดเพลินมากกว่าเดิมหกเท่า เมื่อเทียบกับตัวเขาในตอนที่เขายังเป็นบุคคลที่หนึ่งคนดังกล่าว ผมมองว่านี่เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นถึงความแตกต่างอันเด่นชัด ระหว่างความคิดแบบระยะสั้นกับแบบระยะยาว อย่างไรก็ตาม ผมได้ฟังความเห็นคัดค้านที่น่าสนใจมากมาย ในตอนที่ผมอธิบายประเด็นนี้จากความเห็นของผม โดยเฉพาะจากคนที่มักจะพูดว่า เราควรจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อวันนี้ เพราะทุกวันอาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราก็ได้ และใครจะสัญญากับคุณได้ล่ะ ว่าคุณจะมีอายุยืนยาวไปจนแก่ ข้อถกเถียงของพวกเขาก็คือ คุณปฏิเสธที่จะมอบหมายความพึงพอใจให้กับตัวเองในวันนี้ และหลีกเลี่ยงที่จะสร้างความอิ่มอกอิ่มใจของวันพรุ่งนี้ให้กับตัวคุณเอง และก็ไม่มีใครสัญญากับคุณได้เลยว่า คุณจะมีวันพรุ่งนี้จริงๆ บางทีคุณอาจจะละทิ้งสิ่งต่างๆหลายอย่างของตัวเอง แต่กลับไม่ได้เพลิดเพลินกับสิ่งที่คุณเก็บหอมรอมริบมาในบั้นปลายของชีวิต ผมมีคำตอบมากมายที่จะตอบข้อโต้แย้งเหล่านี้ ข้อแรก อายุ สี่สิบ นั้น ไม่ใช่อายุที่มากเลย ข้อสอง ผมจะส่งทุกคนที่ยกข้อโต้แย้งเหล่านี้ขึ้นมา กลับไปอ่านบทแรกของหนังสือเล่มนี้ ในเรื่องประกันภัย หากความกลัวของคุณดันเกิดขึ้นจริงๆ และคุณไม่สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้จนถึงตอนแก่ คุณก็จะไม่สูญเสียอะไรเลย มิหนำซ้ำ คุณยังเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ในด้านการเงินอีกด้วย ข้อสาม สถิติเผยว่า คนส่วนใหญ่จะมีอายุยืนยาวไปจนถึงตอนแก่ คงจะไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเลย หากจินตนาการว่าคุณจะต้องเป็นคนส่วนน้อยในทางสถิติเหล่านี้แน่ๆ แน่นอนว่าการหลีกเลี่ยงการวางแผนในระยะยาวนี้แหละที่เป็นปัญหา ข้อที่สี่ โปรดสังเกตว่าผมไม่เคยพูดเลยว่าเราควรจะละเว้นและใช้ชีวิตอย่างสมถะมากๆ คุณสามารถตามใจตัวเองได้ คุณสามารถใช้เวลาในการท่องเที่ยวในต่างประเทศได้ การซื้อบ้านและการดูแลรถนั้นเป็นสิ่งที่คนเราปรารถนา แต่ก็จะต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมด้วย ความแตกต่างของบรรทัดฐานการใช้ชีวิตระหว่างคนที่ประหยัดและคนที่ฟุ่มเฟือยนั้นไม่ได้เด่นชัดอะไร แต่หากเราลองมองในระยะยาวอย่างจริงจังแล้ว เราก็จะเห็นว่าช่องว่างของมันใหญ่มากๆ การปรับวิถีชีวิตให้พอดีมากขึ้นเล็กน้อยในวันนี้ จะช่วยสร้างความแตกต่างอันยิ่งใหญ่ ให้กับวิถีชีวิตและความสามารถของการเงินของคุณในวันพรุ่งนี้ ข้อสุดท้าย โปรดโชว์หนังสือเล่มนี้ และตัวอย่างที่ผมนำเสนอ รวมถึงอ่านข้อโต้แย้งเหล่านี้ซ้ำๆ ให้กับคนที่เลือกทางเลือกเหล่านั้น และใช้ชีวิตผ่านพ้นอายุ ห้าสิบ ปีมาแล้วฟัง จากนั้นให้ถามเขาหรือเธอว่า รู้สึกเสียใจกับทางเลือกที่เลือกบ้างไหม กล่องเครื่องมือสำหรับบทที่เจ็ด ทรัพยากรการดำรงชีพบนเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ดูเหมือนจะไม่มีหนทางใดเลย ที่คุณสามารถหลีกเลี่ยงการทำงานหาเลี้ยงชีพเป็นเวลาหลายปี เพื่อที่จะเดินบนเส้นทางสู่ความมั่งคั่งได้ และความสุขด้วยใช่ไหม ซึ่งก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องหนีจากมัน นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามธรรมชาติ และถูกกำหนดโดยความเป็นจริง กระนั้นหากคุณต้องการที่จะสร้างความร่ำรวยให้ได้จริงๆ คุณก็จงเตรียมพร้อมที่จะอุทิศตัวเอง และนี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วย มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ หากคุณต้องการที่จะเพิ่มโอกาสในการสร้างความสำเร็จ แน่นอนว่าคุณอาจจะต้องควบคุมและสละการทำกิจกรรมกับครอบครัว รายได้และเวลาว่างในช่วงวัยหนุ่มสาว ไปเพื่อที่จะสร้างโอกาสเหล่านี้ ซึ่งอย่างน้อยก็เป็นเวลาหลายปี และเหล่านี้ก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ผมอยากจะเน้นย้ำอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่แน่นอนว่าโอกาสเหล่านี้จะกลายเป็นความจริงในท้ายที่สุด และก็ไม่ได้แน่นอนเช่นกันว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ผมไม่สามารถการันตีสิ่งเหล่านี้กับคุณได้ ไม่มีใครทำได้ แต่หากคุณตัดสินใจลงมือทำมัน คุณก็จะสามารถพูด เข้าใจ และรู้สึกได้ในภายหลังว่า อย่างน้อย คุณก็พยายามแล้ว ในทางกลับกัน หากคุณไม่ได้ลงมือทำ นั่นแปลว่า คุณเลือกที่จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างตระหนักรู้ แน่นอนว่ามีทางสายกลางอยู่ด้วยเช่นกัน โดยมันอาจจะเหมาะกับคนส่วนใหญ่ ดูตัวอย่างหลักๆเกี่ยวกับบุคคลสีเทา ที่ผมนำเสนอในบทนี้ หากคุณอ่านและตีความอย่างละเอียดแล้ว คุณก็จะเห็นว่าครอบครัวชาวตะวันตกโดยเฉลี่ย ที่เพียงแค่รัดเข็มขัด โดยการจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเป็นเวลา ยี่สิบ ปี และไตร่ตรองการใช้เงินอย่างถี่ถ้วน อาจจะกลายเป็นเศรษฐีย่อมๆได้ในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งในขณะเดียวกัน เขาหรือเธอก็ไม่ได้ลองเสี่ยงในทางการเงิน หรืออุทิศตัวมากมายอะไร และสิ่งเหล่านี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ก่อนที่คุณจะอายุ สี่สิบ ด้วย เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เราถูกบังคับให้นิ่งเฉย กับสิ่งที่เราควรจะพูดออกไป พูบลิลิอุส ไซรัส เซนเตนติเอ Chapter แปด รายงานไปยังฝ่ายอาวุโส รายงานจากพนักงานระดับล่าง เรื่องราวนี้ถ้าอยากรวยห้ามพลาด พบกันใหม่ อี พี ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ อี พี ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ